สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการนอกสำนวนค่ะสัปดาห์นี้พบกับดิฉันแอนกิติพรค่ะ
และดิฉันมุกกัญญารัตน์ค่ะ
คุณผู้ชมคะสัปดาห์นี้มีเรื่องใกล้ตัวมาฝากกันมาเตือนภัยนะคะเชื่อว่าหลายๆคนอันนี้อันนี้คิดในทางดีหลายๆคนหลายๆท่านน่าจะคาดเข็มขัดนิรภัยกันอยู่แล้วเป็นปกติน้องมุก
อืม อืมใช่ค่ะ
แต่ก็มีคนจำนวนหนึ่งคุณผู้ชมที่ใช้ตัวเสียบหลอก
อืม
อ่าทีนี้การใช้ตัวเสียบหลอกเนี่ยคุณผู้ชมทำไมต้องหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาเพราะว่าเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา
อ่ะ
มีอุบัติเหตุรถยนต์เกิดขึ้นกับคุณผู้ชายท่านหนึ่งน้องมุก
อืม ค่ะ
ภาพอุบัติเหตุเนี่ยถูกแชร์ในกลุ่มของกลุ่มรถยนต์แล้วกัน
อืม
ทีเนี้ยอุบัติเหตุเนี่ยเจ็บหนักเจอถูกเจอในสภาพหมดสติแล้วรถข้างหน้านี่คือยุบเข้าไปในส่วนหน้าเนี่ยเกือบถึงที่นั่งคนขับเลยนะก็คือน่าจะชนแรงทีเดียวรถใหม่ด้วยทีเนี้ยประเด็นสำคัญคือพอดูในรถนะคะคุณผู้ชมอุบัติเหตุครั้งเนี้ย แอร์แบ็กหรือว่าถุงลมนิรภัยเนี่ยทำงานรอบคันเลยเพราะว่าเป็นรถใหม่เรียกว่า
อืมอืม
option ต่างๆเนี่ยเต็มที่ ขนาดแอร์แบ็กทำงานนะน้องมก
ค่ะ
คนขับหมดสติขาหักนะคะหัวแตกคือเจ็บหนัก ทีนี้มีจุดหนึ่งที่คนไปเจอ คนที่เขาขับตามหลังเนี่ยในรถเนี่ย คนขับเนี่ยเป็นไปได้สูงมากที่ไม่คาดเข็มขัดนิรภัยเพราะอะไร คุณผู้ชมเพราะว่าตรงที่เสียบที่ควรจะเป็นที่เสียบล็อกเข็มขัดนิรภัยเนี่ยกลับไปเจอตัวเสียบหลอกน้องมุก
อืม
ตัวเสียบหลอกก็คืออะไรนี่คุณผู้ชมดูเห็นไหมคะ
นี่
รูปลาย ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าก็ไม่รู้น่ะคนขายอ่าเนี่ยเห็นชัดๆเลยเนี่ย
เนี่ยวงให้เห็นชัดๆอ่า เนี่ย เนี่ย
เป็นตัวเสียบหลอกสัญญาณเตือนคุณผู้ชมรถใหม่ๆเนี่ยเวลาเราขึ้นรถใช่ไหมฮะมันจะบังคับ
ค่ะ ใช่
คือต้องคาดมันก็จะส่งสัญญาณเตือนให้เราเกิดความรำคาญคือต้องเสียบคาด ทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยมันมากับรถแปลว่ามันต้องคาดแล้วเพื่อความปลอดภัยลดความรุนแรงในการบาดเจ็บปรากฏว่าไม่ใช้เนี่ยไปเสียบหลอกเอาไว้เพื่อตัดความรำคาญก็ดี
อืม
หรือจะขับใหม่เร็วก็ดีขับอยู่แถวบ้านขับไปซื้อแกงปากซอยก็ช่างอันนั้นคือเหตุผลคือข้อแก้ตัวพูดอย่างนี้เลยแล้วกัน ไปใช้ตัวนี้ก็ปรากฏว่าเป็นไงล่ะพอชนแรงกระแทกเต็มแรงเข้ากับถุงลมนิรภัยไงน้องมุก
ใช่
ทีเนี้ยอีตัวเสียบหลอกเนี่ยคุณผู้ชมการทำงานของมันเนี่ยแค่ตัดความรำคาญตัดเสียงแค่นั้นเองน้องมุก
อืม อืม
มันคุ้มไหมแค่ตัดความรำคาญตัดเสียงดังแล้วไม่คาดอ่ะเนี่ยเจ็บหนักตอนนี้ไม่รู้ว่าฟื้นยังเพราะว่าพยายามติดต่อแล้วเนาะแต่เราก็ติดติดหาตัวไม่เจอไงเพราะว่าคนที่โพสต์เป็นคนที่ขับรถตามหลังนะฮะแต่ทีเนี้ย
ค่ะอืม
ไม่ว่าจะด้วยสาเหตุองค์ประกอบอะไรก็ตามแต่น้องมุกไปคุยกับทางนักวิชาการมา ซึ่งนักวิชาการนี่บอกย้ำใช่ไหมฮะย้ำชุดข้อมูลนี้เลยว่า
ใช่ค่ะ
ไอการที่ใช้ตัวเสียบหลอกไม่หลอกเนี่ยประเด็นคือคุณไม่คาดเข็มขัดนิรภัย
ค่ะพี่แอนซึ่ง
เออ
คุณหมอที่มุกไปคุยนะคะ ก็เป็นคุณหมอนะคะ
ค่ะ
เป็นในตำแหน่งของผู้จัดการศูนย์วิชาการความปลอดภัยทางถนน แกก็ให้ความคิดเห็น
อืม
ว่าเอ่อไม่ไม่ว่าจะรถอะไรแล้วแบบว่าโดยเฉพาะอย่างเคสกรณีที่เป็นข่าวเนี่ยเป็นรถรุ่นใหม่ แล้วบางคนที่เป็นผู้ขับขี่เขาก็อาจจะเชื่อมั่นในสมรรถนะของรถเขาเป็นรถใหม่
อืม
มีระบบต่างๆ นานา sensing ตรวจตรวจจับเนี่ยค่ะทางอาจารย์ก็เลยเนี่ยค่ะบอกให้ข้อมูลว่า
อืม
ไม่ว่ารถเนี่ยจะเป็นยังไง คุณจะมั่นใจแค่ไหน จะมีแอร์แบ็กหรือมีระบบอะไรก็ตามแต่ แต่การที่คุณไม่คาดเข็มขัดเนี่ย มันก็เกิดอุบัติเหตุได้
อืม
มันเกิดอันตรายโดยเฉพาะกับชีวิตของคุณ เพราะว่าอย่างเคสเมื่อกี้ที่เราเห็นอะแอร์แบ็กทำงานทุกอย่างทำงาน
เออ
แต่คุณอะร่างกายของคุณอะไม่มีเอ่อเข็มขัดนิรภัยใช่
แรงยึด อืม
ไว้คาดคุณแล้วก็ยึดคุณไว้กับเบาะไม่ให้ตัวคุณโยกเวลาเกิดอุบัติเหตุกับแรงปะทะเนาะ
อืม
พอคุณไม่ได้คาดพอเกิดแรงปะทะปุ๊บตัวคุณเนี่ยก็จะโยกไปโยกซ้ายโยกขวาเกิดอะไรก็ไม่รู้แหละแล้วแต่หัวเฮออะไรจะไปกระทบเนี่ยค่ะก็จะเป็นอุบัติเหตุ
อืม อืม
ซึ่งอาจารย์นะคะก็ยังบอกอยู่นะคะว่า ความเร็วของคนที่ขับรถเร็วมาเนี่ยแม้บางคนที่จะบอกพี่แอนบอกว่าให้เหตุผล
อืม
ขับรถไม่ขับรถไม่ไปไม่ไม่ไวหรอกไปใกล้ๆนี้เอง
อืม
ขับไม่ได้เร็ว สี่สิบหกสิบ กิโลเมตรแต่อาจารย์บอกว่าการที่ขับรถเพียงแค่นี้แต่ถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยมันความรุนแรงที่จะเกิดขึ้นมันจะเทียบเท่ากับการที่เราตกตึกสูงถึงห้าชั้น
อืม
หรือความสูงก็ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า เมตรเลยค่ะ
อืมคุณผู้ชมมันรุนแรงจริงๆนะคะเพราะว่าคือจะบอกว่าถ้าคุณคาดเข็มขัดเนี่ย นอกจากจะลดความรุนแรงในการบาดเจ็บแล้วเนี่ย
อืม
คือจะชี้ให้เห็นเลยว่ามันลดได้มากแค่ไหนนักวิชาการบอกเลยว่า มันช่วยลดความรุนแรงในการบาดเจ็บของคุณ ได้มากกว่าคนที่ไม่คาดเนี่ยถึงหกเท่า
คือโอกาสรอดชีวิตอะ
ใช่คือสมมติว่านั่งไปด้วยกันแอนกับมุก มุกขับแล้วกันแอนนั่งข้างๆขับสักความเร็วละอ่ะหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยเฉลี่ยไปไม่ไกลไม่คาด ทีนี้ถ้าชนขึ้นมาเนี่ย
อืม
สมมุติว่า พี่แอนไม่คาดละกัน
ค่ะ
มุกเป็นคนคาด คนไม่คาดอย่างกิติพรเนี่ยมีโอกาสเสียชีวิตมากกว่ากัญญารัตน์ถึงหกเท่านะคุณผู้ชม ในความเร็วแค่ สี่สิบถึงหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะถ้าขับเร็วกว่านี้ก็ไม่ต้องพูดถึงแหละถ้าไม่คาดเข็มขัดอันตรายมากอ่ะลองไปฟังเสียงอาจารย์พูดถึงผลการสำรวจนี้ค่ะ
อืม
ผลผลสำรวจของมูลนิธิไทยโรดนะฮะเมื่อปี ห้าสาม ห้าสี่ สองปีติดกันเนี่ยพบว่า อัตรา สัดส่วนการใช้อุปกรณ์การคาดเข็มขัดนิรภัยของบ้านเราเนี่ยก็ จะนิ่งๆฮะคือผู้โดยสารตอนหน้าเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ โดยที่เป็นคนขับเนี่ยอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นผู้โดยสารอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้ทั้งสองปีเนี่ยตัวเลขก็อยู่ประมาณนี้แต่ผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยพอไปสำรวจโดยเฉพาะไป เจาะลึกในกลุ่มแท็กซี่ ผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยสัดส่วนการใช้เข็มขัดนิรภัยเนี่ย สามเปอร์เซ็นต์ เองนะครับเพราะงั้นอันนี้อันนี้เป็นโจทย์ของบ้านเราแล้วว่าผลสำรวจเนี่ยมันมันน่าเป็นห่วงมากเลยว่าคนไทยไม่ไม่ได้ตระหนักหรือไม่ได้เห็นความสำคัญกับเรื่องนี้ทั้งที่ข้อมูลจากองค์การอนามัยโลกนะ ข้อมูลจากองค์การอนามัยโลกที่มีการทบทวนหลักวิชาทั่วโลกเนี่ยมันบ่งชี้ว่าการคาดเข็มขัดนิรภัยเนี่ยมันลดความรุนแรงลดความเสี่ยงของการบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตเนี่ยได้ถึง สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะโดยเฉพาะถ้าเป็นลักษณะของการชนที่พบบ่อยเลย ถ้าถ้าเป็นกลุ่มที่ชน เป็นการชนและมีการพลิกคว่ำนะฮะเช่นตกถนนและพลิกคว่ำเนี่ยการคาด belt เนี่ยมันจะ save ชีวิตเขาได้ หกสิบ บางการศึกษาเนี่ยสูงถึง เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ รถพลิกคว่ำแต่คุณคาด belt เนี่ยคุณ save ชีวิตได้ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เจออีกอย่างหนึ่งคือการชนท้ายชนท้ายการมี belt เนี่ยมันก็ช่วย save การบาดเจ็บโดยเฉพาะการที่คุณไม่ ไม่ชนแล้วมีการ ปะทะปะทะแล้วมีคอเหวี่ยงไปข้างหน้าข้างหลังอันนี้ก็อันตรายต่อต่อการบาดเจ็บที่คอด้วยนะครับ รวมไปถึงการชนแบบปะทะชนด้านหน้าอันนี้ belt ก็โดยสรุป การคาดเข็มขัดนิรภัยเนี่ยเป็น เป็นการ save ชีวิต อ่ะก็ถ้าถ้าพูดให้เป็นตัวเลขกลมๆก็คือไม่ต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะงั้นเพราะฉะนั้นอันเนี้ยอาจจะต้องเป็นโจทย์ที่ ทั้งภาค บริหารทาง ศูนย์ถนนก็ดีหรือในส่วนของ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ดีต้องเร่งประชาสัมพันธ์แล้วก็มีการ ทำยังไงให้ให้ ให้มีการกำกับแล้วก็บังคับใช้อันนี้พูดถึง belt ก่อนนะการคาด belt รวมไปถึงการที่คนคุณมองว่าไปแค่นี้นะไปแค่นี้เอง แต่จริงถ้าอยากจะลองเปรียบเทียบให้ให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพเนี่ยผมคิดว่าการไปแค่นี้สมมติคุณไปใกล้ๆไม่ไม่ได้ใช้ความเร็วเยอะคุณวิ่งสี่สิบหรือหกสิบ การที่คุณวิ่งหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยเจอรถตัดหน้าหรือเจอเหตุการณ์ฉุกเฉินเนี่ยต้องมีการชนหรือ หรือการเบรกกระทันหันเนี่ยแรงปะทะที่เกิดขึ้นจากความเร็วหกสิบเนี่ยมันเท่ากับคุณกำลังตกตึกห้าชั้นเลยนะ คือคือคืออันนี้อันนี้งั้นจะเห็นว่าโอ้ความรุนแรงขนาดนี้ การมี belt เนี่ยต่อให้คุณไปใกล้ๆมันก็ save ชีวิตคุณ
อืมเห็นไหมคุณผู้ชมเห็นภาพชัด เสี่ยงอันตรายจริงๆ เสี่ยงต่อการบาดเจ็บรุนแรงเลยนะคะ ทีนี้ถามว่า นอกจากความเสี่ยง
อืม
ที่คุณจะต้องเจอกับการบาดเจ็บรุนแรงแล้วเนี่ย บางคนเนี่ย รถประกันชั้นหนึ่ง
อา
ก็มีอะไรก็ประกันเคลียร์ อันนี้ก็เป็นความคิดที่อาจจะดูง่ายไปหน่อย มันไม่ง่ายอย่างนั้นนะสิคะคุณผู้ชม เพราะว่าในเรื่องของประกันภัยรถยนต์เนี่ยเดี๋ยวเอาให้ดูเลย
อืม
กรณีนี้นะคะไปสืบค้นเจอข้อมูลประกันภัยรถยนต์เขาบอกเลยว่า คือถ้าหากเป็นประกันภัยภาคบังคับ ซึ่งหมายถึงพวกพรบเนี่ยนะเราบังคับต้องต่อทุกปีอยู่แล้วเนี่ยโอเค อันนี้ให้ความคุ้มครองทั้งการบาดเจ็บหรือเสียชีวิต แต่ไปดูประกันภัยรถยนต์ภาคสมัครใจ หรือที่เราซื้อประกันภัยรถยนต์ที่เซลล์ขายให้เราเนี่ย อย่างนี้ค่ะถ้าชั้นหนึ่งและชั้นสองโอเคแหละได้รับความคุ้มครอง แต่ถ้าเป็นชั้นสามเนี่ยส่วนใหญ่เป็นที่นิยมในกลุ่มที่รถมาใช้มาหลายปีแล้วถูกไหม
อาใช่ ห้าปีขึ้นไป
อ่า ชั้นสามเนี่ยจะไม่ได้รับอาจจะไม่ได้รับการคุ้มครองนะคะขึ้นอยู่กับรายละเอียดในกรมธรรม์ที่คุณเซ็นไปเนี่ยส่วนใหญ่ก็ไม่ได้อ่านหนาไปหนาเกินไม่ค่อยศึกษากันก็ไม่แน่นะในนั้นอาจจะมี
อืม
หมายเหตุหรือข้อเล็กๆข้อท้ายๆระบุเอาไว้ว่าถ้าเกิดเป็นความประมาทของผู้ขับขี่เนี่ยประกันภัยไม่คุ้มครองทีนี้ความประมาทในที่นี้หมายถึงอะไรเมาแล้วขับอ่ะไม่คุ้มครองอยู่แล้วชัดเจนคุณผิดกฎหมายอ่ะคุณจะคาดก็คาดแต่คนขับคนเมาแล้วคนไปขับอันนี้ชัดเจน
เมา
แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้มันรวมอยู่ในการใช้ไอ้ตัวเสียบไปเสียบในช่องที่ควรเอาเข็มขัดนิรภัยไปเสียบไง
อืม
คุณเลือกที่จะอุปกรณ์ที่ไหนก็ไม่รู้ไปเสียบในที่ที่มันไม่ใช่ที่ของมันน่ะ เพื่อตัดความรำคาญอะไรก็ตามแต่เหตุผลตรงนี้แหละประกันภัยอาจจะบอกว่าเนี่ยเป็นเจตนาของคุณที่คุณละเลยความปลอดภัยของตัวเอง
อืม
กระทำโดยประมาทเอาไปเสียบทำไมมันไม่ใช่เข็มขัด แล้วพอเกิดอุบัติเหตุบาดเจ็บขึ้นมาจะมาให้เราเคลมเนี่ย
ค่ะ
ต้องคุยกันหน่อย
อา
อ่าเขาก็ต้องสู้อ่ะเขาจะต้องมารับผิดชอบในความประมาทที่เกิดจากตัวคนขับขี่ได้ยังไงก็ต้องว่ากันอันนี้อันตรายมากเดี๋ยวฟังเสียงอาจารย์ให้แง่คิดในเรื่องนี้ด้วยเพราะว่าต่างประเทศเนี่ยเขามีแล้วน้องมุกเขาไปไกลแล้วเขาเท่าทันผู้ขับขี่เท่าทันพฤติกรรมเท่าทันเทคโนโลยียานยนต์ไง
อืม ใช่ อืม
อะไรต่อเหล่านี้เดี๋ยวฟังอาจารย์อธิบายเพิ่มค่ะ
คือประกันภัยเนี่ยยังยังไม่มีเงื่อนไขเนี่ย จริงๆอาจจะต้องถ้าถ้ามันจะมีเงื่อนไขลักษณะนี้อาจจะไปอยู่ในการประประกันภาคสมัครใจ คือภาคบังคับเนี่ยตอนนี้ยังมองเรื่องการเยียวยาเนี่ย จะครอบคลุมไปหมดนะไม่ว่าการเกิดเหตุมันจะเกิดเหตุลักษณะไหน ภาคบังคับนี่จะจะชดเชยแบบครอบคลุมแต่ผมคิดว่า สิ่งที่อาจจะเกิดเป็นมาตรการ เริ่มต้นก่อนอย่างเช่นภาคสมัครใจนะฮะภาคสมัครใจเช่นอะไรนะเช่นถ้าคุณไปทำประกันชั้นหนึ่งชั้นสองต่อให้ชั้นสาม ถูกเขียนเงื่อนไขว่าถ้าคุณไม่คาดเบลต์ จริงๆของต่างประเทศมีนะฮะประกันภัยเนี่ยเขาเขาจะกำหนดไว้เลยว่า วงเงินชดเชย ชดเชยเยียวยาเนี่ยจะเต็มร้อยก็แต่เมื่อคุณใช้อุปกรณ์นิรภัยได้อย่างสมบูรณ์แบบนะ มีตัวอย่างอย่างของ หลายประเทศของทาง อี ยู เนี่ยเขาเขากำหนดไว้เลยว่า เวลามีการเสียชีวิตมีการปรากฏว่าไปสอบแล้วเพราะว่าไม่ไม่คาดเบลต์อย่างเงี้ย เบี้ยประกันไม่ได้จ่ายเต็มร้อยนะฮะอันนี้มีข้อกำหนดของประกันภัยผมคิดว่าบ้านเราถ้าจะใช้กลไกประกันภัยมามาช่วยกำกับ พฤติพฤติกรรมการคาดเบลต์หรือลักษณะนี้ก็ก็เป็นสิ่งที่ดีฮะแต่อาจจะต้องค่อยๆเริ่มต้นเพราะว่าถ้าไปกำหนด ปูพรมเลยเนี่ยอาจจะเจอแรงต้านของสังคมครับ
อ่าเห็นไหมล่ะเนี่ยเขาไปไกลแล้วเขาครอบคลุมประกันภัยอ่ะเพราะว่าคือเขาก็เจอปัญหาแบบกับเราไงน้องมุกทีเนี้ยถามว่า
ถ้ามันอืม
ในกรณีแบบนี้มันก็ต้องไปดูไงว่าอ้าว แล้วถ้ารอพฤติกรรมมนุษย์ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมคนมันก็ยากทีเนี้ยในข้อแนะนำของอาจารย์เนี่ย
ใช่
อาจารย์ก็แนะนำดีน้องมุก
เขาก็บอกว่าอาจารย์ก็บอกนะคะว่า
อืม
พฤติ คนอะพฤติกรรมคนอะมันจะเปลี่ยนได้เป็นไม่ได้จะใครจะว่ายังไงมันก็สุดแล้วแต่คนละเนาะแต่สิ่งที่เอ่อรอบข้างหรือภาครัฐจะทำจะทำได้นั่นก็คืออาจารย์ก็เสนอว่า
อืม ภาครัฐอืม ค่ะ
เอ่อควรที่จะมีการควบคุมสินค้าตัวนี้ไหม
อืม
ให้เป็นแบบว่าเอ่อลงโทษผู้ซื้อผู้ขาย
อืม
มาตรการเดียวกับเอ่อคล้ายๆกับบุหรี่ไฟฟ้าว่าไม่ให้มีการจำหน่าย
อ่า อืม
ซึ่งตัวเนี้ยค่ะ อุปกรณ์ชิ้นเนี้ยเราก็ได้ไปค้นหาข้อมูลดูเนาะว่าจะมาควบคุมการขายยังไง
อืม ค่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่เราก็จะพบว่ามีการขายในโลกออนไลน์เนี่ยพี่แอนอย่างที่เราเห็นเนี่ย
อืม
มันก็มีลายตุ๊กตุ่นตุ๊กตา
อืม
เยอะแยะนะ แล้วก็มีขายตามออนไลน์ ซึ่งมันก็จะขายออนไลน์เป็นส่วนใหญ่
ค่ะ
โดยที่ที่น่าตกใจคือราคา
อืม
ราคาเนี่ยเราจะเห็นเลยหลักสิบบาทถึงหลักร้อยบาทต้นๆแค่นี้เอง แต่เราก็มีคนแบบไปซื้อเนี่ย
อืม
เยอะนะ
ค่ะ
โดยที่แบบว่า เออเราจะเห็นนะคะว่าความปลอดภัยหรือวัสดุหรืออะไรแล้วก็ตามแต่มันมันดูจะไม่คุ้มไม่คุ้มค่าไหมที่เราจะเอาชีวิตของเราไปเสี่ยงกับการที่เอาอุปกรณ์ชิ้นเนี้ยไปใส่ในรถ
อืม อืม
แล้วตอนนี้เขาเนี่ยพี่แอน
เนี่ยนอกจากตัวที่ใช้เพื่อตัดเสียงสัญญาณแล้วเนี่ยจริงๆนะคุณผู้ชมมันก็จะมีอีกแบบหนึ่งด้วยนะอันนี้คือเน้นๆเลยตัดเสียงสัญญาณเตือนกรณีที่ไม่คาดเข็มขัดมีอีกแบบหนึ่งที่เสียบแล้วสามารถคือเหมือนเสียบแล้วตัดสัญญาณได้ด้วยแล้วเป็นตัวต่อเข็มขัดก็หมายถึงว่าเอ่อตัวเสียบเนี่ยเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูอ่ะน้องมุก
อืมใช่ อ่ะ
คือตัวเสียบแบบเนี้ยมันจะเป็นไม่ใช่แค่เป็นการ์ตูนแบบที่เราโชว์คุณผู้ชมอยู่นะฮะทีเนี้ยมันจะเป็นแบบนี้หัวมันเห็นไหมฮะ มันก็คือเสียบเข็มขัดจริงอะเข้ามาได้คือเอาอันเนี้ยเสียบลงกับเบ้าล็อก ของรถก่อนของที่เสียบเข็มขัดก่อนก็เสียบทิ้งไว้ แต่ทีนี้พอขับขับไปสักพักหนึ่งอ่ะเริ่มเร็วแล้วอ่ะเลยไปอีกหน่อยไปมีธุระปุบปับด่วนขึ้นมาต้องคาดเข็มขัดหรืออาจจะเจอด่านตำรวจอะไรต่างๆ
เสียงดังเสียงเตือนอืม
ก็ดึง belt ก็ดึง belt มาเสียบลงตรงนี้ได้เลย อ่าดูอเนกประสงค์มากขึ้นแต่ปัญหาอยู่ตรงนี้คุณผู้ชม เนี่ย เหล็กของมันน่ะต่อให้คุณเอาเข็มขัดในรถมาเสียบต่อมันนะ มันไม่ได้มีคุณภาพนะคะไม่ได้แข็งแรงนะ คุณมั่นใจได้ยังไงอะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะถูกยึดอยู่กับรถแล้วมันจะไม่หลุดไปทั้งพวงถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้น
พี่แอนลอง พี่แอนลองดู
เนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยคุณผู้ชม
คุณผู้ชมอันนี้คือเรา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 ได้มา จาก เพื่อเอามาทำให้คุณผู้ชมเห็นนะเดี๋ยวให้ดูหักให้ดูเลยนะว่า มันมันมันไม่ลงทุนกับเหล็กกับความมั่นคงแข็งแรงหรอกดูคุณผู้ชม
กับวัสดุอะที่มุกบอกไปว่าคุณจะเอาชีวิตของคุณไปเสี่ยงกับกับกับของแบบเนี้ยชิ้นหลักหลักสิบหลักร้อยอะ
เนี่ย มันเห็นไหมเนี่ย คุณผู้ชมเห็นไหมล่ะ นี่มือนะคะมือแรงผู้หญิงนะบิดหักแล้วคุณคิดดูดิคุณเอาไปเสียบและเพื่อที่จะแบบอ่ะเข็มขัดมาล็อกเพิ่มได้ถ้าเกิดชนขึ้นมาแรงๆจริงๆอ่ะ
มันจะล็อกอยู่ไหม
อืม มือก็เมื่อกี้ยังหักได้ก็คงไปทั้งอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นมันง่ายกว่ามากเลยกับการที่คุณจะดึงเข็มขัดนิรภัยอ่ะมาเบลตัวเองเถอะมารัดตัวเองไว้กับเบาะที่นั่งคุณผู้ชมนะฮะทีนี้ถามว่าอย่างที่นุกบอกว่า
<chuckles>
คนซื้อก็ซื้ออ่ะ
ค่ะ
ห้ามไม่ได้จับไม่ได้ไล่ไม่ทัน
อืม
แต่เราระงับยับยั้งกลุ่มคนที่ขายได้เอออาจารย์แนะนำแบบนี้ฟังเสียงอาจารย์อีกสักรอบหนึ่งค่ะ
การการมีอุปกรณ์เนี้ยยัง ยังยังถูกว่ามันมันเป็นเอ่อเป็นค่าปรับนะมีมีโทษปรับห้าร้อย ห้าร้อยบาท มันจะมีสองสองอย่างนะมันมีโทษการไม่ไม่คาดเบลต์ ล่าสุดเนี่ยมีการปรับ กฎหมาย ตามพรบจราจรทางบกฉบับสิบสามเนี่ยโทษสูงสุด สองพัน บาท ไม่คาดเบลต์แต่แต่การใช้อุปกรณ์ลักษณะนี้ก็ยังเป็นโทษปรับอยู่แค่ห้าร้อยคือผมคิดว่าการการใช้โทษปรับนี้อาจจะไม่ปิดปรับเปลี่ยนพฤติกรรม อาจอาจจะต้องมามุ่งเน้นทั้งสองอย่าง ควบคู่กันนะผมคิดว่าทางออกของเรื่องนี้หนึ่งหนึ่งคือทำไงให้มาตรการให้สังคมเห็นถึงความสำคัญของการคาดเข็มขัดนิรภัยนะครับสองการบังคับใช้ ทั้งเรื่องของเบลต์และการใช้อุปกรณ์เหล่านี้ให้มันครอบคลุมมากขึ้น กับสามก็คือทำไงให้การการมีอุปกรณ์หัวหัวเสียบแทนเบลต์เนี่ยเป็นอุปกรณ์ควบคุม หรือเฉพาะหน้าที่เร่งด่วนคือทำไงให้การขายในแพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ยมันเป็นอุปกรณ์ที่ควรจะเข้มงวด พูดง่ายๆคือ ไม่ให้มีการขายออนไลน์
อืมน่าสนใจจะทำได้ไหม
พี่แอนไม่ใช่แค่กฎหมายที่บ้านเราที่อาจารย์บอกว่าพยายามผลักดันที่จะทำให้ได้แต่ว่าที่มุกคุยกับอาจารย์อาจารย์บอกว่ามุกไม่ได้มีแค่เมืองไทยนะที่มีแต่ประเทศ
อืม ค่ะ อืม ที่มีตัวเสียบเนี่ยเหรอ
ใช่แต่ประเทศใกล้บ้านเราอย่างมาเลเซีย
เออ
ก็มีมาแล้วไอ้ตัวเนี้ยแบบเนี้ยลักษณะแบบเนี้ยมีมาแล้ว
อืม
สองถึงสาม ปีด้วยคนในประเทศบ้านเขาบางคนเขาก็นิยมมีการใช้กันนะคะ
โอ้ ค่ะ
จนประเทศมาเลเซียเนี่ยก็ต้องเอามาถกเถียงกันเป็นวาระเลยว่าจะมีการแก้ไขปัญหาไอ้ตัวตัวหลอกเนี่ยยังไงซึ่งจากการสำรวจของกลุ่มคนที่ไม่คาดเข็มขัดนะก็พบว่าหนึ่งในสามคนหรือประมาณสาม
อืม หนึ่งในสาม
หนึ่งในสามหรือประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีการใช้อุปกรณ์ชิ้นนี้ มากเลย
อืม ร้อยคนเนี่ยสักสามสิบห้าคนเนี่ย หนึ่งร้อยคนที่ไม่คาดเข็มขัดนิรภัย ก็สามสิบสามถึงสามสิบห้าคือคนใช้ตัวหลอกดูสิ เนี่ยก็แปลว่าสามสิบท่านนั้นน่ะก็จะมีความเสี่ยงในการบาดเจ็บรุนแรง
อืม
ทีเดียวจากความอีหาอีตัวหลอกมานี่แหละนะฮะ
ค่ะ แล้วก็อาจารย์ก็เลยบอกว่าเนี่ยบ้านเขาเนี่ยก็มีการประชุมมีการคุยกันหามาตรการทางออกแล้วบ้านเราเนี่ยภาครัฐจะทำอะไรได้บ้างอาจารย์ก็บอกว่าจะต้องมีการเอาภาครัฐที่เป็นคนคุมอำนาจอะเนาะจะต้องมาใช้ในการควบคุม
อืม ค่ะ
อย่างแรกก็คือมีการสื่อสารประชาสัมพันธ์ให้คนรู้ในที่เราบอกไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของคนอ่ะ
เหมือนที่เราพยายามสื่อสารอยู่นี่แหละให้เห็นถึงภัยอันตรายหรือความเสี่ยงที่คุณผู้ชมกำลังเผชิญหยิบยื่นมันมาด้วยราคาหลักสิบบาทเนี่ยนะคะคุณผู้ชมทีเนี้ยถ้าพูดถึงโทษถึงกฎหมายน้องมุกเหมือนที่อาจารย์บอกณปัจจุบันเนี่ยบ้านเรานะคุณผู้ชมคือถ้าไม่คาดเข็มขัดนิรภัยตอนนี้ปรับสูงสุด
อืม อืม
สองพัน บาททุกที่นั่ง
ใช่
จะหน้าจะหลังจะอะไรแต่ว่าอันนี้พูดตามข้อเท็จจริงเหมือนที่อาจารย์บอกแหละ ประเมินจากพฤติกรรมตัวเองก็ได้คุณผู้ชมเวลาเราขึ้นรถคนนั่งข้างหลังเนี่ยคือคือข้างหน้าเนี่ยก็อาจจะคาดบ้างไม่คาดบ้างแต่คนข้างหลังส่วนใหญ่เนี่ยก็จะไม่ค่อยคาดกันซึ่งจริงๆเนี่ยมันไม่มีผลวิจัยงานวิจัยใดบ่งบอกนะคะว่านั่งหน้าจะเจ็บมากกว่าหรือเจ็บน้อยกว่าคนนั่งหลังกรณีเกิดอุบัติเหตุ
แต่ส่วนใหญ่ใช่ใช่
คือพอขึ้นรถไปเนี่ยมันเสี่ยงที่จะบาดเจ็บได้หมดแหละถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะต้องคาดทีนี้ถามว่า กรณีที่เกิดอุบัติเหตุขึ้นอะไรต่างๆเนี่ย เขาก็มองว่า เออมันเป็นความเขาเรียกว่าอะไรความละเลย ความละเลยถึงความปลอดภัยของตัวเอง
อืม ค่ะ
ทีนี้มันมีข้อมูลด้วยนะคุณผู้ชมมันเป็นข้อมูลจากระบบเฝ้าระวังการบาดเจ็บที่เขารวบรวมมาจากกรมควบคุมโรคเนี่ยเขาบอกสถิติเนี่ยตอนเขาเคยเก็บช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานี่นะคะคุณผู้ชม พบว่ามีอัตราการใช้เข็มขัดนิรภัยเนี่ยนะเพียงร้อยละ ยี่สิบสี่จุดสี่ห้า เท่านั้นเองอะ
หรือหนึ่งหนึ่งในสี่ในร้อย
คือน้อยเออคือคือน้อยมากอะคุณผู้ชมดูสิแล้วบ้านเราเนี่ยเป็นประเทศที่มีสถิติการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนเนี่ยสูงนะก็คืออยู่อันดับต้นๆของโลกใบนี้เพราะฉะนั้นคาดได้คาดเถอะค่ะคุณผู้ชมคือเราพูดถึงตัวเข็มขัดนิรภัยเนี่ยนะ
อืม สูง
พูดจริงๆนะคุณผู้ชมมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ควรมานั่งบอกกันนะมันควรจะต้องรู้มันเป็นเรื่องความปลอดภัยของชีวิตตัวเอง
มันควรจะรู้ว่าเพราะมันขึ้นรถไปแล้วอ่ะสิ่งแรกที่ต้องทำอ่ะ
เข็มขัด อ่าเข็มขัดนิรภัยเนี่ย เอาง่ายๆมันมากับรถเวลาคุณซื้อรถยนต์อ่ะ มันมากับรถถูกไหมฮะทีเนี้ยถ้าเขาสร้างเขาผลิตมันให้มันมากับรถแล้วเนี่ยแปลว่าอะไรแปลว่ามันจำเป็น แปลว่ามันคือส่วนหนึ่งของการใช้รถยนต์มันจำเป็นที่คุณจะต้องใช้มันนะฮะเพราะฉะนั้นคาดเถอะเพราะความปลอดภัยคุณผู้ชมอันนี้นอกสำนวนจริงๆรู้ไหมว่ากว่ามันจะมาเป็นเข็มขัดนิรภัยที่มา ปกป้องชีวิตเราเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นมาง่ายๆแล้วเกิดขึ้นมาอย่างยาวนานนู่นย้อนไปนู่นเลยค่ะ
อ่าอันนี้นะคำนวณ
ปีหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้าสิบเก้านะคริสตศักราชนะ
อืม
ถือกำเนิดอุปกรณ์นี้ขึ้น เป็น วิศวกรของรถยนต์ยี่ห้อวอลโว่นี่ขออนุญาตเอ่ยเลยไม่ได้ไม่ได้เงินไม่ได้ค่าโฆษณาทั้งนั้นนะคะเพราะว่าเป็นคุณูปการแก่มวลมนุษยชาติอย่างแท้จริง
เป็นผู้คิด
เป็นวิศวกรของรถยี่ห้อนี้คิดค้นขึ้นมาเขาออกแบบขึ้นมาเลยแล้วเขาออกแบบเสร็จคุณผู้ชมรู้ไหม เขาไม่เอาค่าลิขสิทธิ์
ค่ะ
ยานยนต์ยี่ห้อไหนแบบไหนก็ตามแต่ ก็ถ่ายทอดทำกันจนมาเท่าทุกวันนี้เขาไม่เอาลิขสิทธิ์เขาถือว่าเนี่ยคือประโยชน์แก่มวลมนุษยชาติ
อืม
เขาให้ใช้เลย มันเลยเกิดเป็นของสำคัญของคู่กันกับยานยนต์รถยนต์ทุกขนาดที่เรามีบนโลกใบนี้นะตอนนี้ไงเห็นไหมกว่าเขาจะคิดค้นขึ้นมาได้กว่าจะมีมาได้กว่าจะวิวัฒนาการพัฒนาการขึ้นมาได้เท่าทุกวันนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายไม่เก็บลิขสิทธิ์ด้วยดูสิจุดประสงค์ของคนคิดค้นขึ้นมาได้อะคุณผู้ชมมันเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่แสนมหัศจรรย์นะน้องมุก
มันมันติดมากับรถมันมันใช้มันมาก็ต้องใช้เถอะค่ะอย่าไปเอาอะไรไปดัดแปลงหรือไปใช้ทดแทนมันเลย
ใช้เถอะค่ะ ใช่ อุ้ย ใช่ใช้เถอะเพราะว่า ยังไงรู้ไหมล่ะก็อย่างที่บอกไปสถิติเนี่ยคุณผู้ชมนั่งไปด้วยกันเนี่ยคาดกับไม่คาดเนี่ยมีสิทธิ์เป็นตายต่างกันถึงหกเท่า นะคะก็หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นอุทาหรณ์รวมถึงคุณพี่ที่ประสบอุบัติเหตุก็ขอให้หายเร็วๆ
ค่ะ
แล้วก็น่าจะเป็นประสบการณ์ที่โอ้โหทรงคุณค่าเหลือเกินแล้วก็เป็นการกระตุ้นย้ำเตือนให้เราเนี่ยคำนึงถึงความปลอดภัยของตัวเอง
อืม
อยู่เป็นอันดับแรกทุกครั้งที่ขึ้นรถนะคะคุณผู้ชมก็หวังว่าเรื่องนี้เทปนี้น่าจะเป็นประโยชน์อาจจะไม่ใช่เรื่องราวข่าวสารที่อยู่ในกระแสสังคมณขณะนี้แต่เป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมแน่นอนค่ะคุณผู้ชมค่ะได้ได้ดูแล้วก็บอกต่อเพื่อนๆเนาะว่าอย่าไปหาซื้อเลยคาดเถอะอึดอัดแป๊บเดียวใช้ไปเรื่อยๆก็ชิน
อืม ใช่ๆๆ
เออคาดไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ชินพอชินติดนะ
ๆ ๆอันนี้จริงๆมัน
ก็ ทีเนี้ยพอขึ้นน่ะถ้าไม่คาดจะรู้สึกไม่ดีแล้วมันจะติดเป็นนิสัยไปเลยลองทำดูค่ะลองฝึกดูทฤษฎี
มันจะ ใช่ๆ
ยี่สิบเอ็ด วันก็ได้
อืม
ถ้าทำอะไรก็ตามแต่เกิน ยี่สิบเอ็ด วันขึ้นไปจะกลายเป็นนิสัยเนี่ยอันนี้เป็นนิสัยที่ดีนะคะเชิญชวนการคาดเข็มขัดนิรภัยเพื่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สินเราเองนะคะฝากเอาไว้สัปดาห์หน้าอย่าลืมติดตามรายการนอกสำนวนกับทีมข่าวอาชญากรรมกับพวกเราเช่นเคยนะคะสัปดาห์นี้ลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ